สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ วันนี้มาดูรถเกี่ยวท่านเคยครับ ดันข้าวยืนครับ เกี่ยวกับเสร็จแล้วครับ เหลือตองนาครับเหลือตองนา เจ๊เขียวลงมารับของแล้วครับ ของมาตรงครับ ปลากระโดดมาตรง ดันแล้วครับ เตี๋ยวเป้ครับเตี๋ยวเป้ดันแล้วครับมาแน่ ข้าวยืนครับข้าวยืน ดันได้ครับข้าวยืนครับ เอาไปขายอุ้มหนึ่งแล้วครับ ที่เหลือก็เอาไปขายอีกรอบหนึ่งครับ เอาไปตีเดียวไม่ได้ครับ เต็มอุ้มก่อนครับ ก็วิ่งดีจังเลยวิ่งดีจังเลยครับ จากพัฒนาครับวิ่งดีครับ ผมพูดติดอ่างก็ขออภัย FC ทุกคนเลยครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ เจ๊เขียวอยู่นั่นครับเจ๊เขียว เจ๊เขียวครับ น้ำไม่มีน้ำครับมีน้ำนิดเดียวครับ ทางโน้นมีน้ำเยอะกว่าครับทางโน้นมีน้ำเยอะกว่าครับ ตอนนี้มีน้ำนิดเดียวครับ ไม่ค่อยมีน้ำเลยตอนนี้ มีนิดเดียว นี่นาปังครับนาปัง ทางโน้นอย่าเพิ่งเกี่ยวครับทางโน้นยังเหลือง ยังเหลืองอยู่เลยครับ ยังเขียวอยู่เลยครับยังเขียวอยู่เลย เกี่ยวไม่ได้ครับ เสร็จแล้วข้ามมานาที่ตามต่อ เอาไปเกี่ยวตรงนู้นต่อหรือเปล่า น่าไปเกี่ยวตรงนู้นต่อครับ กันนาถุงครับกันนาถุง มีไปแล้วครับเจ๊เขียวครับ มีไปแล้ว ตอดปลั๊กเครื่องครับ ถอดปลั๊กเครื่องอยู่ครับ อ้าว มีดิฟมีดิฟโตมีดิฟโต มาแล้วครับ ถนนเกี่ยวบอสได้ครับ ข้ามไม่เกี่ยวนานนี้ต่อครับ อ้าว อ๋อต้องไปขึ้นทางนู้นครับ จุ้ง ลงไปครับ เกี่ยวทางนู้นต่อหรือเปล่าครับ ขึ้นแล้วครับ ตอนขึ้นครับโหดแค่ไหนครับ อ๋อ บดเอาเลยครับ บดเอาเลยครับ งานนี้ บดเอาเลยครับ บดกันนาเอาเลยครับ กันนาสูงครับ ต้องบดเอาครับ เอาไว้ดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากตามไกด์ตามกระดิ่งให้คิวแสนดีนะครับ คลิปไม่ยาวก็ขออภัย FC ทุกคนด้วยครับ คลิปไม่ยาวครับ นี่ครับ เกี่ยวตรงนั้นก่อนครับ เกี่ยวตรงนั้นเสร็จก็มาเกี่ยวตรงนี้ต่อครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ ต้องลาไปทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ ดูเจ๊เขียวครับ เจ๊เขียว ดูเจ๊เขียวครับ ของผมตุ่มได้ไอ้ 319 องศาครับ ดูเจ๊เขียวครับ ยืนทำอะไรไม่รู้ครับ เจ๊เขียวครับ เออ เจ๊เขียว ยืนถ่ายคลิปครับ คนดังครับ คนดัง ถ้าเจ๊เขียวก็คนดัง เจ๊เขียวดัง เอา ก็ดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะ สวัสดีครับ ฝากตามไกด์ตามกระดิ่งให้คิวแสนดีเลยครับ